ความอัศจรรย์แห่งพื้นดินแห่งนี้ ให้ปรากฏความเก่าเล่าขานมาร่วม 250 ปี ร้อยเอ็ด ราชบุรี ศรีสาเกษ
ของข้าได้แต่งเต้าเอาเครื่องสมมา เพื่อสิขอขมาองค์แม่พระคงคาน้ำ ผู้มีคุณหลายล้ำค้ำซอยมวลมนุษย์ พรรณนาบ่มีสุดทั่วแดนแสนกว้าง บ้านบ่เหลืองเมืองบ่ฮ้าง ทุกที่ทางได้เถิง เย็นเลิงเลิงค่ำเช้า ปาเข้าอั่งออก ยอกระทงสวยขึ้นทั้งเกศเกสี แม่นาทีจงรับ ฮับเอาบ่มีซ้า มีดวงมาลาไม้หอมไก่ตกแต่ง แปลงเป็นดวงประทีปแก้วสมมาแล้วให้ซุ่มเย็น อีกองค์บ่ได้เว้นก้มกราบวันทนา จอมนาคาผู้เฮืองฤทธิ์อยู่บาดาลกว้าง พญาหลวงนาโคเจ้าเชิญมาเอาหลิงลำ กระทงลอยสู่น้ำให้ตนท่านเมืองแยง อย่าให้ได้แห้งแล้งเย็นซุ่มแดนอีสาน เนาบาดาลนานดน เหือกฝนห้วยฟ้า สาธุเด้อผู้ข้าวันทนาตั้งเตียง พร้อมเพรียงกันสุขหน้าบูชาไว้ชั่วนิรันดร์ท่านเอ๋ย
วาระการครานี้ ดุจมหาฤกษ์เบิกฟ้าก้องปฐพี พระแม่ธรณีจงเป็นสักขีแห่งพยานให้ บังเกิดสำแดงอิทธิฤทธิ์ใต้ผืนบาดาลปรากฏ ยังพื้นผืนสถานงานมงคล พระแม่คงคาอภิบาลในบัดดล เมื่อสุดคำอธิษฐาน ต่อร่างสร้างปาฏิหาริย์สาธุญาณแห่งศรัทธา ขอตั้งจิตอันนอบน้อม ให้พร้อมสัมผัสยังนาฏกรรมอันล้ำค่า จากมวลมหาชนผู้ศรัทธาด้วยใจบริสุทธิ์ บัดนี้บุหลันกระจ่างแสงเปล่งสำแดงเจิดจ้ารัศมี เป็นอธิบดีมงคลเจริญสวัสดิ์ วันเพ็ญเดือน 12 น่านน้ำเนืองนอง สาดกระทบตลิ่ง เป็นคลื่นระลอกบอกเลิก จักปรากฏอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่แหวกว่ายอยู่ใต้ความศรัทธา ของพญาศรีสุทโธนาคา องค์ประทุมมาเทวีไทย อีกเชื้อนาคอันสืบสายหลายพงศ์พันธุ์กี่ชั้นตระกูล ทั้งรวมปู่นาคิน ทั้งย่าเขียวพญานาคีผู้มีฤทธิ์ เนรมิตนาฏกรรมในบัดดล เป็นวาระแห่งมหามงคล เหนือคงคานที ในกาลนี้เทอญ ความอัศจรรย์เหนือน้ำแห่งนี้ ยังคงชโลมไหล เพื่อโอบอุ้มผืนธรณีถิ่นอีสาน เชื่อมโยงสายสัมพันธ์คนลุ่มน้ำตามโบราณนานแต่เดิม สุขใดเล่าจะเท่าเราท่านทั้งหลาย ขอพระแม่คงคาเกื้อหนุนเป็นทุนส่ง หนุนนำให้ดวงไฟทุกดวง เปล่งสว่างแสงจ้าประดับฟ้าประดับนที สายลมพัดพลิ้วดุจพลังสดุดีอวยชัย ปลายนกยูงพลิ้วสะบัดไหว ตามแนวเรียงเคียงรับลม ผสมเสียงเฮเรือร้องกาบกลอน สะท้อนลำนำวิถีทางน้ำ เหล่าหน่วยนาฏนารีวาดฟ้อนอรชรหฤหรรษ์ งามจากฟากฟ้าสู่ผืนน้ำ ลงลึกล้ำใต้บาดาล ความงามนี้ปรากฏมีในฤกษ์งามตามวิถีคืนวันเพ็ญ สวยเด่นสุดยิ่งใหญ่ครานี้ เป็นบุญแล้วได้ประจักษ์ในความสุขเหนือสายน้ำ ขอความสุขนี้จงสถิตเสถียรยังจิตอันบริสุทธิ์ ปวงท่านทั้งหลายไปตราบนานแสนนาน ขอนอบน้อมให้พิพัฒน์สถาพร สืบถาวรวัฒนธรรมตามวิถี จุดคบไต้ไฟประดับสดุดี เบิกบายศรีประดับน้ำตามเดิมมา ขออัญเชิญทวยเทพสถิตยั้ง ทรงพลังทั้งกิจการทั่วทิศา ให้ผืนน้ำเรืองรองผ่องศรัทธา ให้คงอยู่คู่ฟ้ามหานที
เบิกเอาบายศรีแก้วตอกคำเขียวโค้ง จีบผจงจั่งได้ใบกล้วยสู่ถ้วย แยงเบิ่งงามสว ด้วยละไมมิ่งบายศรี สืบชะตาแม่นทีอยู่คงดินฟ้า สืบพระศาสนาไทยโคดมองค์ประเสริฐ เลิศพระคุณครอบพื้นพระทัยกว้างทวงแดน อย่าให้ได้ยากแค้นพื้นแผ่นแดนคน ให้สายชลชโลมไหลต่อไปภายหน้า แม่คงคาบ่เขินน้ำ คนเฮาทำอย่าเขินขาม ใสสะอาดดังแก้ว แววเหลื่อมบ่เสื่อมถอย จั่งได้คิดค้อยค้อนห้อยห่วมโฮมกัน เป็นมื้อสันวันดีจั่งได้บายศรีเจ้า ให้ยืนยาวจนเฒ่าจักรวาลม้าหมุน ขอย่อคุณสืบไว้นาทีไทย พระแม่เอ๋ย พระแม่เอ๋ย
บูชารอยพระพุทธบาท โยระยะระยับระยายระยองระยา พรายพรางงามเด่นแห่งสถาน แสงสว่างสวัสดิ์ไสวใสแวว งามเพลิดแพรวอ่อนสอนนครสาเกต แสนชื่นชมขบวนเรือ แสนงามตาพลีบเพ็งเพลิดแพรว บูชาแล้วให้สุขสมร่มเย็น คืนเดือนเพ็ญเด่นดวงดาวประจันตา งามสมมางามเดือนเพ็ญเดือน 12 เสียงแสงส่องดังก้องพลานชัย ดังใหญ่อยู่ใจกลางนครา สมฉายาเมืองสาเกตนคร น้ำพระทัยอันยิ่งใหญ่ ดุจสายธารชโลมหล่อเลี้ยงทุกสรรพสิ่ง ทุกชีวิตมาอย่างยาวนาน กาลเวลาแห่งความเศร้าเมื่อคราเหมันต์มาเยือน สะเทือนจิตใจพสกนิกรชาวไทยทุกแหล่งหล้า พื้นแผ่นดินกลับเนืองนองด้วยหยาดน้ำตาแห่งความอาลัยวิปโยค ดุจสายฟ้าฟาดผ่ากลางหัวใจชาวไทย ดุจพายุโหมกระหน่ำซ้ำเติม ให้หมดสิ้นเรี่ยวแรง หัวใจสลาย น้ำฝนจากฟ้าสู่ชลาลัยในสถาน เป็นพยานแห่งการรับรู้ถึงความโศกเศร้าอาดูร ณ กาลนี้ หากแต่พลังขับเคลื่อนจากสายน้ำ ด้วยพระแม่คงคา อีกพญานาคานาคราชน้อมจิต แสดงความอาลัย และรู้สำนึกในความภักดีของผองชน แห่งแสงพระจันทราเต็มดวง จงเปล่งแสง เปลี่ยนเป็นแรงแห่งความรัก ร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สายลมที่พริ้วไหวโอบล้อมสัมผัสผองเราให้ได้รู้สึกและสำนึกในจิตใจ บัดนี้จะเป็นสายลมพัดหวนให้คำนึง คิดถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์ ผู้ทรงไม่เคยเหนื่อยล้า และรักปวงประชาสุดหัวใจ ด้วยสำนึกนี้จงสถิตในหัวใจของผองข้า และขอภักดีตลอดชีวิตที่ยังคงลมหายใจอยู่ ทะสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์
ข้าวรพุทธเจ้า อามโนและศิรกรานนุพระภูมิบาลบุญญาดิเรกบรมจักรี พระสยามินทร์ พระโยสยินโย เย็นศิระเพราะพระบ บาน พ้นพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ ประสงค์ใด จงสฤษดิ์ จงสดา ดังหวังไว้หฤทัย ดุจจะถวายชัย